มา สวัสดีครับ มาอยู่กับ เปิด Gacha เกม Fate Grand Order เรียกว่าตู้ summer ได้ไหม <laughs> เรียกว่าตู้ summer ไม่น่าได้นะ จริงๆมันคือตู้ BB BB ดูไบนะจริงๆก็อยู่ใน summer แหละ แต่ว่า ตู้สุดท้ายนะ ก็ โอเค ก็เปิดกันเลยแล้วกัน <laughs> มีโหลดด้วย ก็ไม่มีอะไร มันเพราะว่าตู้ ทอง ถ้าออกนี่จบแล้วนะ <laughs> อ๋อโอเค ตกใจ คือคือเมื่อกี้ช็อก คือถ้าได้ BB นี่ตลกเลย แบบคลิปมันจะจบภายในหนึ่งนาที ก็ จริงๆ BB ดูไบเก่งไหมจริงๆหลังจริงๆเซิร์ฟ เจ พี ก็ไม่ค่อยได้หยิบมาเล่นแล้วนะ แต่ว่า ทำไมถึงเป็น Moon Cancer กันเหรอ ลืมไปด้วยนะ โอเค ได้ Moon Cancer สี่ดาว ตัวนี้มาแล้วนะ อ้าวเพิ่งรู้ว่าสองตู้นี้มันเป็น Moon Can Moon Cancer คู่นะเนี่ยแป๊บนึงนะ ขอดูโพย แลบ เออฮะ อือฮะ อือฮะโอ้เป็น Moon Cancer เหมือนกันแฮะ ทั้งสองตัวเลย อ๋อ โอเค โอเค ก็ต่อ ตอนตอนแรกนึกว่าออกแล้วจริงนะฮะช็อกอยู่อ่ะแต่แต่มาเล่ากันดีกว่า ก็คือ จริงๆโซจีพีแทบไม่ได้หยิบมาเล่นแล้วนะ BB ดูไบเนี่ยแบบน้อยโอกาสจริงๆ แต่ว่า ตัวมันตัวมันโอเคนะ เพราะว่าเพราะว่าเป็น Moon Cancer ที่ loop loop อาร์ได้ดีนะ จริงๆเอาไปเล่นในพวกอีเวนต์ว่ายน้ำหรือว่าอีเวนต์ที่มันได้โบนัสเนี่ยมันเก่งนะ ในความเป็นจริงแล้วแต่ว่า ถ้ามาอยู่ข้างนอกด่านก็ก็เฉยๆอะไม่ได้ไม่ได้ว้าวขนาดนั้น แต่ก็แน่นอน ไอ ดี นี้ BBB ทุกตัว จะไม่เปิดร่างดูไบก็ก็คงจะไม่ได้ โอ้ซีอีริยา โอ้ย ซี อี ว่ายน้ำผู้ชายอันใหม่ ใช่ไหมนะอ่ะใช่ใช่ ซี อี ว่ายน้ำผู้ชายอันใหม่ อันนี้อะไร โอ้โห ฟรีกูดาโก้โอ้ย กดผิด เฮ้ย โหลดโหลดเมื่อกี้เห็นโหลดไหม <laughs> โหลด BB หรือเปล่า สามเส้นไหม โอ้จบละ แม่งเลย โหลด โหลดเร็ว ฟรีผู้ชาย ออกมาก็ลกเพราะว่าเล่นอีเวนต์ว่ายน้ำจบแล้วนะ คือตู้เนี้ยมันมาพร้อมกับ Original สามนะ ก็คือใครฟาร์มตู้ว่ายน้ำไปแล้วจริงๆ ซี อี ที่อยู่ในตู้เนี้ย อืม ก็คงจะมีหมดแล้วกับ กับตู้ก่อนๆนะนะ แต่ว่าปีนี้ก็เป็นปีที่แบบ ให้ตู้ว่ายน้ำแบบมาตู้เดียวนะ ก็คืออีกตู้นึงคือมาหลังแบบ ว่ายน้ำจบแล้วอะ ที่เหลือมันเป็นตู้รีรัน ก็เลยแบบใครมีตัวเก่าๆหมดแล้วก็ไม่ไม่ค่อยมีคนอยากจะเปิดเท่าไหร่ ก็เลยดูแบบเออตู้ไม่ค่อยคุ้มโอเค ไม่ออก ไปสามสิบดีกว่า โหลด โหลดผีหรือเปล่า <laughs> เกมมันโหลดผีหรือเปล่า ดาบเซเบอร์ มาดูจะใช้กี่โรในการ หา BB โอเค ซี อี ริยา โอ้ มาเยอะดีแฮะ แต่ก็ดี มีประโยชน์ โอเค ไม่เอา โอ้ย ห้าน้ำผู้ชายแฮะ หมดแล้วปะเนี่ย อ๋อ ยังไม่หมดว่ะ เส้นเดียว โอเค ซี อี ว่ายน้ำผู้ชายทำอะไรได้ปีนี้ โอ้ มี โอ้ มีเกราะ โอเค ไป หกสิบ เดี๋ยวกดสักร้อยยี่แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนไปใช้ตัวเหมือนเดิม มาดูว่าจะ หมดเยอะแค่ไหน ข้ามเลย โอเค ทองนะ จริงๆแต่อยากได้เอะจังเหมือนกันนะ ถ้าแบบ เออออกเอะจังมาก็ดี BB เรียบร้อย ออกหรือเปล่า เรียบร้อย เอ็น พี สอง <laughs> ตุ้ยคือ คือพอเป็น Moon Cancer สองตัวแล้วแบบต้องมาวัดตัวว่ามึงสี่ดาวหรือห้าดาว โอ้โห โอ้โห เกลือจัด โหลดด้วย โหลดนิดๆหน่อยๆ ตายแล้วแล้วแบบออกอย่างงี้ โคตรทำร้ายคนเล่นนะ ตู้ ตู้แบบ มี Moon Cancer ในตู้สองตัวเงี้ย ซี อี สี่ดาวผู้ชาย ซี อี สี่ดาวทามาโมะ โอเคหมด ให้อีกรอบแล้วกัน โอ้ยโหลดโหลดโหลด ไม่รู้โหลดอะไร หนึ่งเส้น โอเค ซี อี ผู้ชาย ไม่ดู อุ้ย กามะ ซีกามะ ซี อี ก็ โอ้ มันมาแต่ ซี อี ไว้เฮ้ย โหลดเร็วอย่างงี้ ซี อี แน่นอน โอเค โอ้โห สุดยอดไม่ได้เลยเลย ซี อี กาม กามานี่เพิ่ม อาร์ นะ ของดีของดี โอเค ไปล่าตัวสักหน่อยแล้วกัน เพื่อ ดวงมันจะรีเซ็ตที่ตัว สามเส้นหรือเปล่า โอ้ สามเส้น BB ไหม BB หรือเปล่า โอ้ จบละ อาเชอร์แบบนี้ เส้นเดียวก็ไปเลย จบละจากจากคลิปที่แบบ Moon Cancer ออกในตัวแรกๆสงสัยจะ สวยยาว ไปต่อ ถ้ายาวก็ขอเอ๊ะจังระหว่างทางสักตัวแล้วกัน ให้ได้หรือไม่ หาเกม ยาวไป อืมทามาโมะ ไปเลยแล้วกัน โอ้โห Unlimited Blade Work ไปสักที ไปเลย ตามเส้น และก็ เมดูซ่า โอเค เทพกรีก มาดูว่าเทพกรีกจะทำให้ Moon Cancer โอ้ยโหลดโหลดโหลด มีโหลดมีโหลด เส้นผมข้ามเลยแล้วกัน ไม่ดูด้วยอะไร เส้นนี้ไป เฮ้ย นานนานคิดว่ะ เกมมันคิดว่าสามเส้น BB BB Foreigner เอจังใช่หรือไม่ เย้ เอจัง มาแล้ว เอ็กซ์ เอ็กซ์ Outer โอเค โอ้ยค้างแบบนี้ โอ้โหเส้นเดียว ซี อี อิริยา โอ้จบละ เย้ ได้เอจังละ ถือว่าได้อยู่ Double X Outer โอเค ได้เอะจังมา เย้ โอเค ก็โอเคนะ ไป ต่อ มันจะออกไหมเนี่ย BB ดูไบเนี่ย สามเส้น เป็น เป็น จบแล้วข้าม <laughs> เออซีอีเวนต์โอ้โห เกลือจัดไปต่อครับ อ่ะ หมุนจนกว่าจะทองแล้วกัน แล้วเดี๋ยวค่อยไปกดตัว ถ้ามันไม่ออก โอเคกดตัวเหมือนกัน เฟเบอร์ โอ้โอ้ย ซี อี โอ้โห สุดยอด ยกนี้ โคตรเกลือ โหลดโหลด เกมมันโหลดอีกแล้ว สามเส้น BB หรือเปล่า ไม่ใช่เซเบอร์ <laughs> เส้นเดียว โอ้ซีอีเวนอีกแล้ว ล้นคลังแล้วเพื่อน ล้นคลังแล้วใบเนี้ยโอ้โหมันออกแต่ฟรีใบนี้ ออกไคเลโนสโคปมาดิ เออลูกโอ้โหใบเดียว โอ้โหการันตีเกลือปะเนี่ยลูเวีย เฮ้ยโอ้โหเกมบอกการันตีก็อารมณ์โหลดสักที ซี อี ซากุระทองครับผม Moon Cancer ต้องมาลุ้นอีกครับแม่งหน้ากาได้ Moon Cancer ยังไม่ใช่ BB จบจบไป เออ นั่นแหละเมื่อกี้เกลือไง รอบนี้ก็เลยแบบ เออ เอา เอาดูไบไปสักหนึ่งที แต่ไม่ได้เอา BB ดูไบเกตโต อุ้ย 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 จอกอุ้มโลก มาพร้อมฟรี มาพร้อมดูไบเลย สวยเลย เออ กูเนี่ย BB ดูไบ Celebrity เอ ไอ เย่ BB ดูไบ เย่ อุ้ยไปที่สองอุ้ยได้ได้จอกจอกอุ้มโลกด้วย ถือว่าเคียร่าถือว่าคุ้มเลยโอเค ก็ตู้นี้ก็คุ้มนะ เสียไปได้ไม่เท่าไหร่นี่ ได้มาแล้ว โดนไปสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อยร้อยสิบร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบคูณสามสิบก็ ก็ประมาณร้อยยี่เอ่อ คูณสามสิบก็สองร้อยสี่สิบโอ้ถือว่าออกไวอยู่นะ โอเค ก็ ตู้ BB ก็น่าจะประมาณนี้ จริงๆ ตู้อื่นผมมี BB หมดแล้วนะ ก็เลยไม่ไม่ได้เลือกจะกด ตู้นี้ก็กดไปให้ดูแล้วเนาะ ตู้ผู้ชายก็ไม่มีตัวอะไรว้าวๆ เพราะงั้นก็คงจะไม่มีอะไรให้กด โอเคครับ